ยกย่องเชิดชูเกียรติกันบ้างกับเรือจ้างนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกเองก็มีพิธีมอบรางวัลครูขวัญศิษย์ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อยกย่องเชิดชูครูผู้มีความเสียสละ ให้แก่ศิษย์ทุกคนครับ โดยนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลครูขวัญศิษย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่สี่แล้วครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่หอประชุมโรงเรียนพุทธชินราชพิทยาอำเภอเมืองพิษณุโลก ด้วยมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีแจ้งผลการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีระดับจังหวัดในครั้งที่สี่นี้เนี่ยเพื่อเป็นเกียรติและขวัญกำลังใจแก่ครูผู้ได้รับการคัดเลือกจากจังหวัดคัดเลือกจากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีรับรางวัลคุณากรรางวัลครูยิ่งคุณและรางวัลครูขวัญศิษย์ในปีนี้โดยครูที่รับรางวัลนะครับกล่าวชื่อเป็นเกียรติประวัติครูขวัญศิษย์ได้แก่นางภารณีเสนีวงศ์ณอยุธยาอดีตครูเชี่ยวชาญโรงเรียนพุทธชินราชพิทยาและนางสาวสมพรฉันทโชติครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยพิษณุโลก พร้อมกันนี้ครับคณะกรรมการนะครับมีการคัดเลือกระดับจังหวัดจำนวนหกรายได้เข้ารับเข็มเชิดชูเกียรติที่ดำเนินการมาครบสองครั้งคือครั้งปีที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และครั้งที่สองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วครับ
ใช่แล้วครับสำหรับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะครับก็เป็นรางวัลระดับนานาชาติเพื่อที่จะเป็นการชูชูครูดีเด่นในอาเซียนนะครับและก็ติมอร์เลสเตนะครับสิบเอ็ด ประเทศด้วยกัน จะมีการคัดเลือกในทุกๆ สอง ปีครับซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ถือเป็นการคัดเลือกครั้งที่ สี่ โดยคุณสมบัติที่สำคัญของครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีประเทศไทยนะครับนั่นก็คือจะต้องเป็นคุณครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์จนมีลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จในหลากหลายแวดวงอาชีพนะครับกล่าวยกย่องถึงคุณงามความดีแล้วก็เป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อการศึกษาเป็นอย่างดีเลยทั้งด้านจริยธรรมและก็การทำงานที่ทุ่มเทกับการเรียนการสอนนะครับซึ่งต้องผ่านการเฟ้นหาและก็คัดเลือกจากคณะกรรมการคัดเลือกระดับจังหวัดทั่วประเทศด้วย
รางวัลนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้แก่ครูรุ่นใหม่นะครับในการทุ่มเทศิษย์ผมเชื่อแน่ครับเรือจ้างไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่สมัยนี้เองเด็กๆมีความรู้
อืม ครับ ครับ
หยิ่งในตัวเองค่อนข้างจะมากเนื่องจากว่าสามารถค้นหาได้จากอินเทอร์เน็ตแล้วก็ตามแต่แต่อย่าลืมนะครับว่าคนที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาอย่างไรก็มีพระคุณต่อเรานะครับ
อืม